กะสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ได้รับหัวกงมานะครับหัวกงเขาควายที่สั่งไว้ว่าสิมาใส่กับกงนะครับ ก็สิมาใส่กับกงผ้าต่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ ขอบคุณพี่พี่ทวัฒน์เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฟซเพิ่นผมสิขึ้นให้ครับ เฟซพี่ทวัฒน์เบอร์เพิ่นก็เขียนในนี้มาว่าศูนย์แปดสี่นะครับเนาะหกสองเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปดเนาะครับ เดี๋ยวผมสิลงเฟซลงเบอร์เพิ่นให้นะครับ คอยทักไปถามแต่เป็นงานถือใจเนาะครับเนาะ แกะกล่องพร้อมกันเลยครับ นะครับตัวนี้ พันสองนาะครับเนาะตัวนี้ นะครับ ผมสั่งมาสองอันเนาะครับเนาะหัวกงผ้าต่อผมมีสองกงผ้าต่อมีสองอันนะครับก็เลยสั่งมาสองอัน นะครับ ตัวนี้อันละแปดร้อยเนาะครับเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยนะครับตัวนี้ รายละเอียดงานก็สิประมาณนี้ครับพี่เพิ่นก็สิเฮ็ด ตัวนี้ตัวตัวตัวพันสองนะครับเนาะพันสองห้าสิบ นะครับก็สิมีตัวนี้อันขาวๆรอบอยู่นะครับเนาะตัวนี้ราคาสิแพงแน่ แล้วก็สิเป็นลายลายหมองนี้นะครับเนาะ นี่ แกะมาจดกันนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับงามครับบ่หนักแห้งนะครับเนาะน้ำหนักกำลังดีนะครับ เจ็ดร้อยกว่าบาท ถึงแปดร้อยนะครับ ก็สิเป็นลายมาประมาณนี้นะครับเนาะ ข้างหน้ามาก็จะเป็นลายเดียวนะครับ ข้างหน้ามานะครับ นะครับก็สิประมาณนี้นะครับเนาะก็จะบ่มีตัวขาวๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่งานก็งามครับ งามบ่แพ้ครับบ่แพ้กันเลยครับเนาะ นะครับ กะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้ครับ หัวกรงเขาควายนะครับเนาะผมก็สั่งมาสองอันนะครับ สั่งมาสองอันนะครับ ผมก็สิมาใส่ กรงตัวดำนะครับ มาใส่กรงตัวดำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ กะถ้าพี่คนใดสนใจนะครับกะ เดี๋ยวผมสิลงเบอร์ลงเฟซพี่เพิ่นให้นะครับ แต่ว่าคิวอาจสิยาวแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่าพี่เพิ่นกะ มันบ่แม่นงานเร่งครับงานงานละเอียดครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับลูกค้าเพิ่นก็หลายนำเนาะครับเนาะ พี่เพิ่นงานพี่เพิ่นนะครับ อ่านะครับหลังจากที่ใส่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่านะครับ ใส่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่านะครับหลังจากที่ใส่แล้วก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นะครับ ที่ประมาณนี้นะครับเนาะ หัวกรงเขาควายงามๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยว ผมลงเฟซลงเบอร์พี่เพิ่นให้นะครับก็คอยโทรไปสั่งเอานะครับเนาะ หัวกรงเขาควายงามๆนะครับตัวนี้ผมก็ใส่ใบดำเนาะครับเนาะ ใส่ใบดำ นะครับ อ่านะครับ สนใจนะครับ ก็เลยแกะกล่องรีวิวให้นะครับ เพราะว่าพี่ๆน้าๆก็เล่นนกต่อดินกันหลายนะครับก็มีกรงพาต่อหลายค่ายหลายเจ้านะครับที่งานฝีมือดีๆนะครับแล้วก็หัวกรงนะครับ ก็ งามไปอีกแบบครับหัวกรงเขาควายครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะใส่ ใบลาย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 ใหม่เนาะครับเนาะที่บ่แม่นใบดำเนาะครับลายใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ตัวนั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถามพี่เพิ่นได้เลยเนาะครับเนาะ พี่ธีรวัฒน์นะครับสอบถามพี่เพิ่นได้นะครับ หรือว่า แต่ว่าแนะนำว่า ให้สั่งล่วงหน้าไว้เลยครับเพราะว่างานเป็นงานตามคิวครับ สั่งทางเฟซง่ายกว่านะครับหรือว่าสิโทรก็ได้ลองโทรสอบถามพี่เพิ่นนะครับมาสั่งทางเฟซมันอาจสิง่ายกว่านะครับ ว่าพี่เพิ่นแล้วพี่เพิ่นสิได้ทักข้อความหาทางเฟซเลยนะครับเนาะ นะครับ ครับอย่างละเอียดครับเคลือบเงาอย่างงามเลยเนาะครับเนาะ เพื่อสิแล้วแต่ละอันนี่ใช้เวลาด้นอยู่ได้ครับ นะครับ กะ ใส่หัวกรงเขาควายเข้าไปก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบเนาะครับเนาะกะ คลิปนี้คืนศรีสะเกษบ่มีหยังหลายครับก็มารีวิวหัวกรงเขาควายให้นะครับพี่ๆน้าๆนะครับหรือว่า เอฟ ซี ที่มักต่อนกเขานะครับหลายๆคนเนาะครับเนาะ สิซื้อมาใส่กรงเฮ็ดเองก็แล้วแต่หรือว่าสิซื้อมาใส่กรงที่ว่าเราสั่งจากพ่อค้าที่เพิ่น ที่ว่าสร้างฝีมือนะครับมาใส่ก็ได้นะครับเนาะ กะหัวกรงเขาควายก็เฮ็ดหลายมีหลายค่ายครับ แต่ว่าผม ก็เลยสั่งในในในพีนี้พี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 ธีรวัฒน์นะครับ เห็นงานเพิ่นแบบเฮ็ดบ่เร่งนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับลูกค้าเพิ่นก็หลายอยู่เนาะครับเนาะ คิวอาจสิเป็นเดือนหรือบ่ฮอดเดือนก็ได้ครับลองสอบถามเขาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ขาดแก้วน้ำกับผ้าคลุมนะครับ <laughs> กะครบเครื่องแล้วนะครับเนาะ กะเดี๋ยวว่างๆผมสิเอาบักปืนออกไปหาต่อให้นะครับเพราะว่ามันก็เริ่มขึ้นแล้วขนมันก็เริ่มโป่งใกล้สิสุดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้แถวบ้านผมมันก็นกก็ บ่ค่อยกล้าลงปานใดครับเท่าๆที่เบิ่งแล้วนะครับบ่ค่อยห้าวปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เขากำลังใหญ่เนาะครับ แต่ว่าต่ออาจสิเข้าอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปหาคลิปมาให้เนาะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ